สวัสดีครับท่านสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ SATEL Channel คลิปวันนี้นะครับ จะมาทดลอง ทดสอบ ช่องรายการการศึกษาผ่าน ดาวเทียมนะครับ ทั้งระบบ C-Band แล้วก็ Ku Band นะครับ ว่ามีความแตกต่าง ยังไงกันบ้างนะครับผม โดยผมจะต่อ กล่องสองกล่องนะครับ กล่องแรกนะครับ กล่องแรกจะต่อกับระบบ C-Band นะครับ จะเป็นของ InfoSat นะครับ sd อี หนึ่งหกแปด นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ อันนี้ต่ออยู่กับจานระบบ C-Band จานตะแกรงนะครับ แล้วก็ กล่องที่สองนะครับ ก็จะต่ออยู่กับระบบ Ku Band นะครับ โดยใช้กล่อง IPM hd Fin นะครับ รุ่นนี้นะครับ ความคมชัดนี่ไม่ไม่เกี่ยวกับกล่องนะครับ คือมันจะเกี่ยวกับระบบการรับส่งนะครับ ของ Ku Band จะส่งเป็นระบบ sd นะครับ ส่วน ในระบบ C-Band นั้นเขาจะส่งเป็นระบบ Standard นะครับ ความคมชัดเลยไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับกล่องนะครับ ก็จะเกี่ยวกับระบบการรับส่งนะครับ แต่จะมาเปิดให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าความคมชัดต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็ จำนวนช่อง ว่าตอนนี้ส่งกี่ช่องแล้วบ้างนะครับ มาดูนะครับ ภาพที่เห็นอยู่ตอนนี้จะเป็น ของระบบ C-Band นะครับ อยู่ที่ชั้นป หนึ่ง นะครับ DLTV หนึ่ง นะครับ อันนี้อยู่ที่ป หนึ่ง นะครับ ภาพก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นระบบ C-Band นะครับ เวลาสังเกตให้ดูที่มุมซ้ายบนนะครับ ตัว หนังสือนะครับว่าความคมชัดต่างกันมากแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะสลับเป็นของระบบ Ku Band นะครับ ช่องป หนึ่ง เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของระบบ Ku Band นะครับ อันนี้จะเป็นกล่องรุ่นฟินนะครับ อันนี้นะครับอยู่ช่องหมายเลขเดียวกันนะครับ หนึ่งแปดหก นะครับ ความชัดของภาพนะครับ ก็จะชัดมากกว่า เพราะว่าเขาส่งเป็น ระบบ sd นะครับ อันนี้ป หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกช่องหนึ่งนะครับ เป็น DLTV สิบ แล้วกันนะครับ เป็นช่องอนุบาลนะครับ หนึ่งเก้าห้า นะครับ อันนี้ภาพที่ได้จาก ระบบ Ku Band นะครับ ก็จะได้ความคมชัดประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบ C-Band นะครับ ระบบ C-Band เป็นกล่อง InfoSat นะครับ เดี๋ยวจะกดไปที่ DLTV สิบ เหมือนกันนะครับ หนึ่งเก้าห้า นะครับ ตัวเลขอันนี้จะเหมือนกันแล้วนะครับ เฉพาะกล่องของ InfoSat นะครับ ยี่ห้ออื่นยังเป็นเลข สามร้อย อยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดเข้าไปดูนะครับ นี่ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ อันนี้ก็คือ C-Band นะครับ ช่องอนุบาลหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูความคมชัดของระบบ K U Band นะครับ อันนี้เป็นระบบ K U Band แล้วนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ ความคมชัดนะครับ เดี๋ยวจะลองสลับกลับนะครับ อันนี้ K U Band นะครับ อันนี้เป็น C band นะครับผม ความคมชัดจะต่างกันนิดนึงนะครับ อันนี้ K U Band อันนี้ C band นะครับผม ความคมชัดก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนระบบ C band นะครับ ช่อง DLTV สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ก็จะมีช่องมาแล้วนะครับของ InfoSat นะครับ แต่จะเป็นบาร์อยู่นะครับ ยังไม่มีภาพออกอากาศนะครับ อาจจะมีออกอากาศในวันข้างหน้าก็ได้ครับ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็จะมี Color Bar มาแล้วนะครับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับ คือช่องมสี่ มห้า มหก นะครับ แล้วก็มียังมีครับ อี ที วี แล้วก็ วี อี ซี ของช่องอาชีวะด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีภาพนะครับ อนาคตอาจจะมีก็ยังไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูต่อไปนะครับ อันนี้ในระบบ C band นะครับ ส่วนระบบ K U Band นั้นนะครับ ดูได้ครบเลยนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูที่ระบบ K U Band นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่อง IPM แล้วนะครับ ก็ลองกดเข้าไปนะครับ ก็จะมีช่องครบนะครับ ตอนนี้ ก็จะมีมสี่ มห้า มหก นะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นมสี่นะครับ DLTV สิบสาม นะครับ แล้วก็ สิบสี่ ครับผม ส่วนในระบบ C-Band ยังไม่มีนะครับ ที่เปิดให้ดูตะกี้นะครับ ยังเป็น Color Bar อยู่นะครับ อันนี้ก็ DLTV สิบห้า นะครับ เป็นชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็มี อี ที วี อีกช่องหนึ่งนะครับ อันนี้ของ IPM นะครับ ก็จะมีช่องการศึกษานอกเรียนนะครับ นี่นะครับ ก็จะดูได้ครบทุกช่องนะครับ ถ้าต้องการดูช่องตั้งแต่อนุบาลหนึ่งถึงมหกนะครับ ก็ต้องมาดูในระบบ K U Band นะครับ ที่ผมเปิดอยู่ตอนนี้นะครับ อันนี้ก็คือระบบ K U Band นะครับ จะดูได้ครบนะครับ ถ้าหากเป็นระบบ C band นะครับ จะยังดูได้ไม่ครบนะครับผม อันนี้ก็มาทดสอบให้ดูนะครับ ความ คมชัดของภาพแล้วก็ จำนวนช่องที่ออกอากาศตอนนี้นะครับ ระหว่างระบบ C-Band แล้วก็ระบบ K U Band นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยต่อท่านผู้ชมนะครับ จะได้รับทราบว่า ในระบบ C-Band ไม่มีช่องม มสี่ มห้า มหก นะครับ แต่ว่าช่อง K U Band จะมีช่องครบเลยนะครับ ช่องการศึกษาครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่สนับสนุนช่องนี้โดยการกดติดตามช่องให้นะครับ อย่าลืมกดตรงรูปกระดิ่งด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดให้เพื่อนๆได้รับทราบด้วยนะครับผม คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ